สิพาพี่น้องไปเบิ่งความเสียหาย จากภัยพิบัติ เกิดขึ้นอยู่ลาวสองสามปีก่อนเนาะ เมื่อสองปีก่อนอยู่แขวงอุดมไซก็คือ ภัยพิบัติจากดินถล่มและน้ำป่าไหลหลากเป็นผลมาจากการตัดไม้ทำลายป่าจำนวนหลายเหตุให้บ่มีสิ่งที่มันดูดซับ ดินซับน้ำไว้ดินก็ถล่มลงมาแล้วก็น้ำมันก็พัดพาเอาขี้ตมเอาต้นหมอกต้นไม้ที่เขาตัดอยู่ทั้งภูลงมาสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวง ให้กับแขวงอุดมไซเนาะ ซึ่งเป็นบทเรียนครั้งสำคัญเฮ็ดให้พี่น้องฝั่งลาวนี่ต้องตระหนักเลยว่าการตัดไม้ทำลายป่าเนี่ย เป็นมหันตภัยอย่างใหญ่หลวงในอนาคตเพราะว่าทางเหนือของสปป.ลาวนี่ล้วนที่มีแต่ภูเขาพี่น้องหกสิบหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีแต่ภูเขาพื้นที่ราบน้อยนะนะก็การตัดไม้ทำลายป่านี่ก็หลายนะเป็นสวนยางเป็นนั่นเป็นนี่ ป่าใหญ่นี่แทบ เหลือน้อยลงแล้วก็ต้นไม้ใหญ่ก็เหลือน้อยลง มีแต่ต้นไม้น้อยๆภูก็เป็นภูปลูก ข้าวโพดปลูก ยางพาราปลูกนั่นปลูกนี่เวลาฝนตกมาแห้งก็บ่มีสิ่งที่ไปยึดดินแล้วก็ ซึมซับน้ำไว้เนาะก็เกิดเป็นภัยพิบัตินะโดยสิพาพี่น้องไปย่างเบิ่งว่าภัยพิบัตินี้ได้สร้างความเสียหายส่ำใดอันนี้คือส่วนหนึ่งเลยพี่น้องอันนี้แค่หม่องที่มันไหลลงแต่ว่าก่อนหน้านี้มันสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงเลยมีคนเสียชีวิตหลายคนนะบางคนก็ยังหาร่างบ่ทันพบพ้ออยู่เพราะว่า ดินมันทับถมไว้นะหาร่างคนเสียชีวิตบ่พ้อ นะ น่าเป็นห่วงเลยในอนาคตว่าลาวสิเกิดภัยพิบัติแบบนี้หลายขึ้น ย้อนว่าป่าไม้ถูกทำลายไปหลายเนาะ
ความเสียหาย จากอุทกภัยเมื่อสองปีก่อนนะพี่น้องเนาะแขวงอุดมไซนี่โอ้ถึกหนักอยู่เมืองลาก็ถึกหนักเบิ่งหากไม้ที่ละนี่พี่น้อง หากไม้ ถึก น้ำพัดมา มีแต่หากใหญ่ๆขัวนี่พังเบิดนี่นะ ขัวใหญ่นี่นะ เบิ่งหากไม้พุ่นนะ โต พัดลงมาเมื่อหน่อยๆ ทั้งเฮือนซ่านทั้งบ้านซองทั้งเอียงผู้คนก็ตายหลายเด้ สูญหายหาศพบ่มีก็หลาย เบิ่งติล่ะ ขัวพังเบิดนี่พี่น้อง ขัวหรือสะพานนี่พังเบิดเลย เบิ่งพวกวัดพวกว่า อันบันไดนาคของวัดก็ยังลอยมาฮอดพี่เด้ พี่ เบิ่ง พี่นะ ความเสียหายจากอุทกภัย เมื่อสองปีก่อนพุ่นเด้พี่น้องนี่ นี่ก็สิเป็น ราวบันไดของวัด วัด นี่ละวัดพระเจ้าสิงห์คำนี่แหละพี่น้อง ราวบันได อยู่หม้องแคมน้ำนี่นะเป็นรูปพญานาคเลยนี่ พญานาคก็ถูกพัดมาเนาะ พญานาคก็บ่อยู่คือกันนะ เบิ่งพุ่นต้นไม้ต้นบักใหญ่หนึ่งนะ <coughs> ถูกน้ำพัดพามาพุ่นนะ เออบรรยากาศดีนะ มีแต่หากไม้ มีแต่เสา เสาก็ถูกพัดมาเบิดนี่เห็นบ่ สลงสลิงเขาเจ้ายังบ่ทันได้ซ่อมบ่ได้แปลงเดะนี่เนาะ เขาเจ้าบ่ซ่อมเอาละตินี่ เบิ่งแหน่ สลงสลิงขาดเบิดเสา นี่ เสาปูนเสาหยังก็เต็มอยู่เบิ่งแหน่ เขาเจ้าบ่ได้ซ่อมมาแล้วเนี่ย เสียดายเนาะ ท่าผู้ใหม่พู้นแหล้วมา ฝรั่งเขามาสัมปทานเฮ็ด อ่าเป็นรีสอร์ทเนาะ รีสอร์ทอยู่แคมน้ำ พุ่นน่ะ น้ำลา น้ำลาไหลมาลงนั่นพี่น้อง นะ น้ำลาไหลมาลงกับน้ำภาคอยู่หม้องหั้น พู้นพู้นน่ะพังเบิดเดะ อาคารบ้านช่อง อยู่แคมน้ำนี่ไปเบิดน่ะ อุทกภัยใหญ่ ของเมืองหลา โอ้ เขาก็ยังบ่ทันได้ซ่อมได้แปลงเนาะ ขัวนี่ยังอยู่ได้นะ มันใหญ่แต่ว่า อันอื่นนี่พังเบิดเลย ราวสะพงราวสะพานราวขัวราวหยังนี่พังเบิดเบิ่งแหน่ เหล็ก คนอื่นนี่พัง เสียดายอยู่เดะเนาะ อ้าโธ่ นี่รีสอร์ทฝรั่งพี่น้อง เบิ่งต้นไม้ใหญ่ ตายตาย พังเบิดเนี่ย เขาบ่เฮ็ดเอาละตินี่ เสียดายเนาะรื้อออกแล้วก็ให้มันอยู่ที่ธรรมชาติคือเก่า ปรับ เอาไม้เอาหยังออกเนาะ แล้วก็ให้มันคงสภาพธรรมชาติแบบคือเก่า บ่ต้องมีรีสงรีสอร์ทแล้วก็เฮ็ดเป็นบ่อนท่องเที่ยว บ่อนอาบน้ำพุน้ำหยัง สิดีอยู่ตินี่เนาะ เพราะว่า ยากล่ะผู้สิมา นี่ต่ออีกนี่ ว่าเมืองหลา คนก็บ่มีแหล่งท่องเที่ยวดูดดึงดูดปานใดเนาะมีแต่ว่าพระเจ้าสิงห์คำ เป็นทางผ่านหลายกว่าเนาะ แต่บ่อน้ำร้อนถ้าเฮ็ดดีดีนี่ก็สิเป็น บ่อนที่ ชักจูงให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวมาอาบน้ำ มาแช่น้ำกันได้อยู่เดะพี่น้อง นี่นะ เบิ่งแหน่ พังเบิดอะไรก็ได้ นี่บ่อนอาบอาบน้ำพุแต่เก่าพี่น้อง โอ้บ่มีคนมาอาบแล้วติเดี๋ยวนี้นะ พังเบิดล่ะ พังเบิดแล้ว บ่อน้ำพุอยู่นี่เด้ ป๊าดโธ่ มันถูกกลบถูกฝังแล้วตอนนี้ บ่แม่นบ่อนนี้นะเนาะ นี่บ่อนนี้ล่ะบ่อน้ำพุนี่ นี่ บ่อน้ำพุเก่าอยู่นี่นี่ ดินมาฝังมากลบเบิดนี่นะ โอ้ เสียดายแท้วะ ก่อนมานอนอาบน้ำอยู่นี่แหล้วนี่ นี่บ่อน้ำพุเก่า ดินมาถมเบิด เสียดายเสียดาย ตาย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  เบิ่งติล่ะ ขัวก็มีแต่กิ่งไม้ท่อนไม้ ระเนระนาดอยู่ บ่ได้ ซ่อมบ่ได้แปลงละ เพราะต้องใช้ทุนอีกหลายเนาะก็สิปล่อยถิ้มเลยตินี่เนาะ เสียดายเนาะ เบิ่ง พู้นน่ะ